สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันนะคะ ในคลิปวันนี้เกมมือถือที่เอามาแนะนำก็จะเป็นแนวหนีผีที่เล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็น่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนที่กำลังปิดเทอมก็สามารถนำเกมพวกนี้ไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้รับประกันความหลอนนะคะ แล้วก็ความสนุกกันแน่นอน ก็จะไปรับชมกันนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เกมอันดับที่หนึ่ง Grandpa and Granny ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสามสิบสอง เรานะคะจะได้รับบทบาทเป็นเด็กที่ถูกส่งไปอยู่กับปู่ย่าของเขาในเมือง มีอยู่วันหนึ่งเราและปู่ย่าของเราได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องใต้ดินของบ้านนะคะ และพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะสืบสวน และได้พบว่ามีคนชราและก็ภรรยาของเขา แล้วก็ได้อีกสองคนที่แปลกประหลาดอยู่ห้องใต้ดินของบ้านนี้ โดยก็จะรู้จักกันในนาม Ghost Children นะคะ แล้วเขาก็ได้เริ่มก่อกวนคนในชุมชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะก็คือต้องหารายางเพื่อหาความจริงเกี่ยวกับเด็กผี ต้องสำรวจบ้านโบราณเพื่อค้นหาความลับและไอเทม เพื่อนๆนะคะต้องหาทางที่จะหนีออกจากบ้านแห่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถชวนเพื่อนนะคะมาหลบหนีหรือว่าหาความจริงในเรื่องนี้กันได้นะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ ต่อมากับเกม Granny Horror Multiplayer เกมนี้นะคะเราก็จะได้เล่นบทบาทเป็นผู้ที่ถูกจับมา แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับ Granny และเอาชีวิตรอดจากบ้านหลังนี้ไปให้ได้ ภารกิจของเราในตัวเกมนี้เพียงแค่ชวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อทำการหาไอเทมหรือว่าแก้ปริศนาในตัวบ้านนี้ แล้วก็หาทางที่จะหนีออกจากบ้านแห่งนี้ไปให้ได้ แต่ก็ต้องระวัง Granny นะคะ ถ้า Granny จับเราได้เมื่อไรเขาก็จะทำการสังหารเราทันที ซึ่งแน่นอนเราก็สามารถที่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมหลอนกันไปในตัวเกมนี้ หรือช่วยกันหาไอเทมแก้ไขปริศนาเราก็จะผ่านด่าน หรือว่าบ้านแห่งนี้ไปได้ง่ายนั่นเองค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ เกมที่ สาม กับเกม Eyes the Horror Co-op Multiplayer เป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ที่เล่นกับเพื่อนได้โดยระบบ Co-op นะ เราสามารถที่จะเข้าไปเล่นห้องคนอื่นนะคะ หรือว่าจะตั้งห้องเอง แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นแบบออนไลน์กันได้ค่ะ ภายในตัวเกมนี้จะมีหลากหลายด่านให้เราได้ท้าทายเอาชีวิตรอด โดยการที่ก็จะมีภารกิจนะคะ เก็บถุงเงิน เปิดประตูทางออกให้ได้ และก็แก้ไขปริศนาในแต่ละด่านอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พวกผีต่างๆนะคะ จะมาถึงตัวเรานะดีหน่อยนะคะ ตรงที่ผีในตัวเกมนี้จะมีสัญญาณบอกว่าเขากำลังจะใกล้เข้ามา ก็จะมีพวกแสงไฟกระพริบ หนังสือสั่นสะเทือนบนชั้นวาง แล้วก็ทีวีนะคะที่หยุดนิ่ง ทำให้เราสังเกตได้ง่ายว่ามีผีกำลังใกล้เข้ามา ก็สามารถที่จะหลบหนีได้ทันนะคะ ใครที่อยากจะท้าความหลอนในตัวเกมนะคะ สามารถชวนเพื่อนไปเล่นแบบออนไลน์กันได้เลยนะ ต่อมากับเกม Bigfoot Hunting Multiplayer เป็นเกมแนวแอคชั่นผสมกับแนวสยองขวัญนะคะ ที่เราต้องคอยพยายามไล่ล่าจาก Bigfoot ตัวใหญ่ หาเจ้าปีศาจตัวโตให้เจอ และสังหารมันด้วยอาวุธทรงพลังที่เรามี เกมนี้ก็จะไม่เชิงว่าเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราต้องหนีผีนะคะ แต่เราจะเป็นฝ่ายไล่ล่าเอง แน่นอนว่าก่อนเริ่มการผจญภัยก็สามารถเลือกโหมดเกมจากที่มีให้เลือกถึงสองโหมด คือเล่นคนเดียวนะคะ หรือว่าจะเล่นแบบผู้เล่นหลายคน เกมนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ทักษะการเอาชีวิตรอดของเราในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่อันตราย และเต็มไปด้วยสรรพสัตว์ที่คอยแต่จะเข้ามาทำร้ายเรา ใช้อาวุธที่มีนะคะกับทักษะของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นนักล่าที่เก่งที่สุด แต่เมื่อใดที่บิ๊กฟุตอาละวาดนะคะ มันก็พร้อมที่จะไล่ล่าเราได้เหมือนกันนะ ก็ต้องระวังในจุดนี้กันด้วย หากใครที่สนใจและอยากจะลองไปล่าบิ๊กฟุตดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ เกมที่ ห้า กับเกม Exorcist เป็นเกมสยองขวัญนะคะ ที่เราจะได้เข้าสู่โลกแห่งความตกตะลึงของนักสืบอาถรรพ์หรือว่าเป็นหมอผีนั่นเองค่ะ ในเกมนี้เราจะได้สำรวจสภาพแวดล้อมที่เป็นลางสังหรณ์ของบ้านผีสิง ซึ่งเดิมก็เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชายโรคจิตวัย เก้าสิบเจ็ด ปีผู้ชั่วร้าย เราก็จะได้สัมผัสถึงความน่าสะพรึงกลัวที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ภารกิจหลักของเราในตัวเกมนี้นะคะ เพื่อที่จะกำหนด และก็บันทึกประเภทของผีที่หลอกหลอนสถานที่นั้น โดยจะมีอุปกรณ์ให้เราได้ใช้นะคะ คือก็จะเป็นเรดาร์ อี เอ็ม เอฟ นะทำการรวบรวมหลักฐาน โดยพยายามแยกแยะแก่นแท้ของมันนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าในเกมนี้ผีก็มีหลายประเภท ซึ่งแต่ลักษณะและพฤติกรรมก็จะมีแตกต่างกันออกไปค่ะ เมื่อที่บอกไปข้างต้นนะคะ เราจะได้สวมบทบาทเป็นหมอผีที่ต้องคอยหาผีประเภทต่างๆนะคะ มาวิจัยนั่นเองค่ะ ใครที่เล่นคนเดียวและไม่จุใจไปชวนเพื่อนๆนะคะ มาเป็นหมอผีด้วยกัน และก็ล่าผีไปด้วยกันได้นะ ต่อมากับเกม Dead by Daylight เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญตลอดกาลจริงๆนะคะ เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญ พี วี พี ออนไลน์แบบ สี่ วี เอส หนึ่ง ซึ่งเราต้องเอาตัวรอดในทีมสยองขวัญ เป้าหมายของเกมก็คือผู้รอดชีวิตนะคะ ต้องรีบซ่อมเครื่องปั่นไฟ เพื่อสร้างพลังงานให้เพียงพอในการที่จะเปิดประตูนี้ และต้องคอยหลบการตามล่าของฝ่ายผู้ล่าด้วย ส่วนฝ่ายผู้ล่านะคะ พอจับผู้รอดชีวิตได้ ก็ต้องเอาไปแขวนไว้ตรงตะขอ ซึ่งเมื่อหมดเวลาลง คนที่โดนแขวนก็จะโดนกลืนกินหายเข้าไปในความมืด หรือว่าก็คือตายนั่นเองค่ะ เป็นเกมแนวสยองขวัญโนฮาหรือว่าหนีผีที่ต้องหยิบเอามาแนะนำกันตลอดเวลาเลย ก็หากใครที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ เกมที่ เจ็ด Asylum เจ็ดเจ็ด เป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ในโรงพยาบาล และไม่ใช่โรงพยาบาลธรรมดาด้วยนะคะ โรงพยาบาลผีด้วย ภารกิจของเราก็เพียงต้องหาไอเทมต่างๆ เพื่อที่จะไขประตู และเกมนี้เราก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเจอไอเทมปืนเน้นด้วยนะคะ ซึ่งปืนนั้นสามารถนำไปต่อกรหรือว่าต่อสู้กับไอพวกผีต่างๆที่กำลังตามล่าเราได้อีกด้วยนะ ใครที่ไม่อยากจะต่อสู้หรือว่าแก้ไขปริศนาเพียงลำพังนะคะ ก็สามารถที่จะชวนเพื่อนมาร่วมหลอนไปด้วยกันหรือว่าต่อสู้เพื่อออกไปจากสถานที่แห่งนี้ด้วยกันได้ค่ะ แปด Imposter ทรี ดี เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่มีการเล่นคล้ายๆกับ Among Us นะคะ มาพร้อมกับการเล่นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งและมีกราฟิกสไตล์ สาม ดี กันอีกด้วย ระบบต่างๆในตัวเกมนี้จะเหมือนกับเกม Among Us กันเลยนะคะ แต่จะเปลี่ยนเป็นแนวสยองขวัญนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถเล่นได้สูงสุดถึง สิบ คน ในบรรดาผู้เล่นเหล่านี้ก็จะมีผู้แอบอ้าง ที่ดูเหมือนเป็นคนปกติทั่วไป แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาสามารถกลายเป็นผู้ฆ่านะคะ และจับผู้เล่นคนอื่นได้ เขาก็จะทำการสังหารทันทีค่ะ เมื่อผู้บริสุทธิ์มาเจอก็สามารถที่จะแจ้งเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็มาโหวตกันได้ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยในตัวเกมนี้นะ ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็ภารกิจจะคล้ายๆกับเกม Among Us หมดเลย ก็เล่นไม่ยากนะ ถ้าใครที่สนใจชวนเพื่อนๆมาเล่นแบบออนไลน์กันได้ค่ะ เก้า S Worlds Multiplayer เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญแบบออนไลน์ ก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นแบบผู้เล่นหลายคนได้นะคะ โดยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เอส ทู ดี และก็ เอส ทู นะ หรือที่รู้จักกันในชื่อเกม Slendy Tubby ทู ดี นะ ภายในเกมเราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่กำหนดเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว skin หมวก skin เสื้อผ้า หรือว่าสีตัวของเราก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเมื่อสร้างตัวละครเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปออกสำรวจที่เปิดกว้างกับเพื่อนๆ หรือว่าจะเล่นในโหมดเกมแบบดั้งเดิม เช่นโหมดรวบรวม โหมดปะทะ และก็โหมด Sandbox นั่นเองค่ะ ใครที่เคยเล่นเกม Slendy Tubby มาก็น่าจะรู้นะคะว่าในส่วนของโหมดรวบรวมเราก็ต้องตามหาคัสตาร์ดนะ ในโหมดปะทะเราก็สามารถที่จะเล่นเป็น wave ต่อสู้กับพวก Slendy Tubby ได้ และก็โหมดสุดท้ายนะคะ Sandbox เป็นโหมดอิสระที่เพื่อนๆสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการได้ค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ เกมที่ สิบ กับเกม Walrus ก็ไม่เชิงเป็นเกมแนวผีนะคะ แต่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ที่เราจะได้ดื่มด่ำซึ่งมีฉากอยู่ในสภาพแวดล้อมหลังหายนะ เป้าหมายหลักของเราก็คือการเอาชีวิตรอดจากอันตรายที่ซุ่มซ่อนอยู่ทุกๆ turn โดยภายในเกมนี้มาพร้อมกับ สอง โหมดที่เราสามารถเล่นได้นะคะ โหมดแรกก็จะเป็น Expedition ต้องเอาชีวิตรอดจากผู้ที่ติดเชื้อนะคะ ซอมบี้ หรือว่าจะเป็นผู้รอดชีวิตคนอื่นที่พร้อมจะเข้ามาขโมยของเราได้นะคะ และก็โหมดที่สอง โหมด Horde เราต้องคอยรับมือกับคลื่นผู้ติดเชื้อที่ไม่หยุดยั้ง ซึ่งต้องอดทนให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ถือว่าเป็นเกมหนีผีเหมือนกันนะคะหนีผีซอมบี้นั่นเองค่ะ หากใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนกันได้เลยนะ จบกันไปแล้วนะคะกับเกมหนีผีที่เล่นกับเพื่อนได้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ ในคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ